วันนี้ไอ้ตัวเล็กออกงานวันแรกนะครับปั่นหน้าดิน หน้าดินแพ็คครับนี่ ก่อนปั่น นะ ปั่นแถวอ้อยเลยนะครับปั่นตรงคลองแถวอ้อยเลย ยอมสละหน่อแรก ออกงานวันแรกครับไอ้ตัวเล็ก ขอบคุณเจ้าของโรตารี่ฮะขายมาให้ราคาถูกๆ 58,000 ครับ เอามาปุ๊บมาถึงเมื่อคืนนี้วันนี้ใช้งานเลยครับ ครับนี่เป็นการทำการเปิดหน้าดินหลังจากโดนฝนถล่มมา เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับหน้าดินแพ็คหน่ออ้อยแทงไม่ได้นะครับ เปิดหน้าดิน ก่อนเปิดหน้าดินจะแพ็คอย่างนี้ครับแข็งครับ หน่ออ้อยแทงไม่ได้ฮะเน่าหมดครับ